สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับ Poo ky มาระอิ channel แนวค่ะ ก็นะคะวันนี้เราจะมา cast เกม Cookie Run อีกแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ ก็เพื่อนเขาบอกว่า cast อีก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 ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเรามันหนุกจริงหรือเปล่าอ่ะ โอเคก็จะมา cast ต่อนะ ก็ อันนี้มันคือที่วิ่งครั้งที่แล้วนะคะ โอเคเริ่มเกมเรา ใช้แล้วกันนะคะ เป็นตัววิ่งผลัดแล้วกัน แต่ว่าไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่านะ นี่นะคะจุดจุดจุด เพื่อนเราบอกให้ทำนะคะ แบบนี้เราก็เลย นี่ นี่นะคะ เฮ้ยเจอหัวใจแล้ว เราต้องเล่นให้ได้มากที่สุด เพื่อเราจะได้เลื่อนอันดับนะคะ เพื่อนเราเล่นเก่งมากอ่ะ เนี่ยคือแบบไม่เคยเล่น อู้ตายละ หัวใจฉัน หมดแล้วหมดแล้ว เจอแล้วได้แล้วได้แล้ว ก็ยังดีนะมีตัววิ่งผลัด ภาพค้างนะคะ วิ่งผลัดวิ่งผลัด ตัวอักษรจะครบแล้ว เรายังไม่ครบอ่ะ อ่าฮะใกล้จะหมดใจแล้วอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เย็ด อาจจะมีคำไม่สุภาพมานะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย มันคือคำอุทานค่ะเพื่อนๆ โอ๊ยตายละ โอ้ย เห็นไหมตายแล้ว โอ้ตาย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  ก็แบบคลิปนี้เร็วนิดนึงนะคะ เปิดกล่องกัน เย้ โอ้ ได้ชิ้นส่วนโบราณนะคะ3ของ EP 1คืออะไรคะ ก็ได้ผลงานมาอีกแล้วนะคะ รับรางวัลค่ะ แล้วก็รับรางวัลค่ะ ได้มา1ชิ้นนะคะ ก็เหลืออีก2ชิ้นด้วยกัน แต่สวยมากอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวประกอบตัวนี้กัน เราทดลองเล่นตัวนี้หน่อยนะคะ อาจจะนานขึ้น ก็เราเล่นนี่มันแบบ โอเค โอ้ย หนุกมากเลย โคตร โคตรโคตรโคตรเทพอะ ดีดไปด้วยวิ่งไปด้วย โอ้พัง เทพสุดอะ ตาย อันนี้เราก็ไม่ได้มั้ง คะแนนอะ ไม่น่าได้เพราะว่ามันแค่ทดลองเล่น อ๋อเยอะเยอะเยอะตาย บอกมันจบแบบนี้เพื่อนดูสิ จบแบบโคตรเทพอ่ะ อือฮึ ตัวก็ เดี๋ยวนะ มันต้องปลดล็อกอีก119แต่ว่า เรามีไม่ถึงอ่ะ นะคะ โอเคก็คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะ สวัสดี บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันกับ Poo ky Marai Channel อีกเช่นเคยค่ะ บ๊ายบาย